องค์นี้ครับ เป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับเนื้อผงใบลานสร้างเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับผมจำนวนการสร้างเนี่ยไม่เยอะมากนะครับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าองค์วิธีการดูเบื้องต้นนะครับองค์เนี้ยด้านข้างเขาจะหนาข้างแล้วก็เล็กข้างแล้วก็นิ้วเขาเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ก็คือนิ้วเขาจะเรียวยาวสวยนะครับ
อันนี้ผลิตกันกี่เนื้อครับ
รุ่นนี้จริงๆแล้วตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่าสร้างสามเนื้อนะครับ
ครับ
มีเนื้อใบลานเนื้อเกสรห้าสิบเจ็ดองค์แล้วก็เนื้อผงสมเด็จเนี่ยประมาณสิบกว่าองค์
เนื้อใบลานตอนนี้ราคาสภาพประมาณนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าใครมีแบบนี้นะครับผมสตาร์ทที่หกแสนขึ้นไปนะครับคือรับเงินได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้สองนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นเนื้อเกสรนะครับรุ่นนี้ก็จัดสร้างสามเนื้อนะครับแต่ที่ผมเอามาเนี่ยเป็นเนื้อเกสรอย่างนี้ก็สามารถขายผมได้ประมาณหนึ่งแสนขึ้นไปนะครับ
หกแสนนะครับแบบนี้นะ อ๋อ อันนี้แช่น้ำมนต์ไหมครับเนี่ย
อันนี้เป็นโซนแช่น้ำมนต์ใช่ครับ
แช่น้ำมนต์
แช่น้ำมนต์นี่ก็จะถูกกว่าไม่แช่นะครับราคาก็จะต่างกันเยอะวิธีการดูก็เหมือนกันฮะเราต้องจำพิมพ์พระให้ได้นะครับพิมพ์พระเนี่ยเขาจะไม่เบี้ยวไม่ไม่ไม่ปั๊มแบบเอ็นไปข้างหนึ่งอะไรเงี้ยจะเป็นลักษณะแบบธรรมชาติอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็นิ้วเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์จะมีเส้นที่นิ้วองค์ที่สวยๆนะครับข้างหลังยันก็จะคมเป็นร่องน้ำนะครับประมาณนี้เบื้องต้น